ตื่นมาให้อาหารไก่ เลี้ยงไก่ต้องขยันกว่าไก่ ไก่ ตื่นตีห้า เราก็ต้องตื่นตีสี่มา เตรียมอาหารพร้อมให้มันกิน ว่ามันมันออกไปแล้วนะ มืดมืด พากันออกไปหมดอ่ะ สว่างลงมา ประมาณประมาณหกโมงเพราะว่า มันมองเห็นนี่ สว่างนิดๆมันก็ออกไปแล้ว กระจัดกระจายไปทีละทางทีละ แยกย้าย ตอนนี้มันยังมองไม่เห็นชัดมันก็ยัง เดินเดินอยู่ที่มืดๆนะ เดินเดินแล้วเป็นนาง นอนเฝ้า พอเราฟางนี่นอนมันก็เดินเดินไปอีก นอนดำดำตรง เดี๋ยวนี้มันก็กิน วางข้าวตั้งแต่เมื่อวานเลยยังเลืออยู่ ตัวนี้หั่นใน ใบหญ้า เอาใบหญ้ามาหั่น ใบหญ้าเราไม่ได้หั่นเราใช้กรรไกรตัด ตัดมันเป็น เป็นนิ้ว นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งก็สองนิ้ว มันชอบกินนะใบหญ้าอ่ะ มันกินเลยเนี่ย อ่ะ ใบหญ้าแล้วก็ ผสมกับต้นกล้วยแล้วก็ข้าวเปลือก อืม ต้นกล้วยก็ไปขอยายที่ เขาตัด เอาลูกมันไปกินแล้วก็เลือต้น เขาจะตัดทิ้งแล้วก็โคมมา หั่นให้ไก่ ผสมกับข้าวเปลือก ใบยานี่มันช่วยให้กระเพาะ เพาะอาหารมันย่อยง่ายกับไอ้ต้นกล้วย มัน ใบยาถ้ากินเข้าไปมันจะเหมือนไอ้ เหมือนหัวหอม ทำไม่ให้กระเพาะมันเสีย มันก็มีไอ้ ส่วนประกอบ ดีๆเยอะไอ้ใบยา แล้วก็ต้นกล้วยทำให้กระเพาะมัน ย่อยง่ายเพราะมันมัน มันกินเข้าไปมันจะมีไอ้พวกน้ำพวกอะไร ทำให้ข้าวเปลือก ย่อยง่าย เนี่ยไก่ทุกตัว ถ้าไก่รุ่นอย่างเงี้ยมันมันไม่ตายนะ ปล่อยไม่เคยไม่เคยฉีดยา ไม่เคยใช้ยาฉีดยาอะไรเลย ส่วนมากมันจะเป็นเออมันจะมันจะป่วยพวกไก่เล็กๆเนี่ย ไก่เล็กๆเนี่ยจะป่วย แต่ถ้ามันโตมาแล้วมันไม่ป่วย ปล่อยเป็นธรรมชาตินะ ข้างๆรอบเนี่ยเขา ตายกันหมดแล้ว แต่ ตรงนี้ไม่ตาย ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เคย ใช้ยาอะไรมันไม่ตาย ปีนี้ ก็ไม่ตายเลย ยังยังไม่เห็นป่วยเลยแต่ส่วนมากจะป่วยตัวเล็กๆเพราะว่ามันหนาวไง ลูกนี่ พอเวลาลูก เท่านี้แม่มันก็ขึ้นไปไข่อีกตอนนี้มันไม่มีไข่โคน มันก็หนาว หนาวแล้วก็มีตายบ้างตายเยอะ